โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาแกะตัวปรินเตอร์นะครับผมตั้งแต่ชิ้นแรกไปเลยนะครับผมจนถึงชิ้นสุดท้ายของ printer Canon นะครับผมรุ่นซีรีส์นะครับรุ่นพวกนี้มันจะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ส่วนประกอบเหมือนกันเลยนะครับสำหรับรุ่นที่มันเป็นขึ้นต้นด้วย E แล้วก็ MG series นะครับพวก E ห้าร้อยนะครับ E ห้าหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็จะเป็นตระกูลพวก MG นะครับสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ สามหนึ่งห้าศูนย์นะครับ สามหกเจ็ดศูนย์นะครับก็จะเป็น body แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอุปกรณ์ข้างในวัสดุอุปกรณ์แล้วก็อะไหล่ part ข้างในนะครับก็เหมือนกันนะครับผมใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็การประกอบจะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการแกะเครื่องตัวนี้นะครับผมก็สำหรับไอ้คลิปนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆนะครับหลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าอยากจะเห็นวิธีการแกะนะครับว่าจะแกะยังไงนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะแกะเครื่องเอาไปล้างนะครับตัวชุดปั๊มหมึกนะครับผมหรือว่าเอาไปล้างในส่วนของตัวฟองน้ำซับหมึกนะครับก็สามารถทำได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา step by step กันนะครับผมทีละ ขั้นตอนกันเลยนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมโอเคขั้นตอนแรกนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับผมเขาจะมีหน้าตานะครับในส่วนของการประกอบเครื่องเนี่ยจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับทีนี้เวลาเราแกะเครื่องเนี่ยเราจะต้องเอาฝานะครับ cover ด้านข้างออกก่อนนะครับถึงจะแกะชุดสแกนเนอร์ตัวนี้ออกไปได้นะครับผม โอเคนะครับน็อตของเขาก็จะมีอยู่นะครับอยู่ด้านหน้านะครับผมอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแกะตรงนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องเอาตัว panel นะครับปุ่มกดตรงนี้ออก ตรงนี้มันจะไม่มีเอ่อไม่มีน็อตนะครับเราสามารถแกะออกได้เลยโดยการใช้นะครับใช้นิ้วมือนะครับ เปิดออกมาจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นแค่ที่ล็อกเฉยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับข้างล่างเนี่ยเขาจะมีแค่ตัวล็อกแบบนี้ ล็อกแบบนี้ล็อกซ้ายขวา แบบนี้นะครับเราก็สามารถดึงออกไปได้นะครับเพื่อนๆแบบนี้เนาะ ดึงออกไปได้นะครับพอดึงออกไปแล้วเนี่ย ด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้เขาจะมีน็อตอยู่นะครับสองข้างนี้จะมีอยู่สี่ตัว นะครับผมแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้ออกเนาะ โอเคนะครับถอดน็อตตัวนี้ออกสองตัวนะครับจากนั้นเราก็เปิดฝา อ่าหน้าตัวนี้ออกเนาะ นะครับผมข้างบนนี้นะครับเขาจะมีตำแหน่งหมุด ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีตำแหน่งหมุดอยู่นะครับผม นะครับเอาไว้เกี่ยวข้างในเนาะเห็นไหมครับเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะยกออกมาอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับคือเราเปิดฝาด้านข้างออกแล้วด้านบนจะมี หมุดอยู่เห็นไหมครับจะมีตัวล็อกของเขาอยู่กดลงไปนิดเดียวนะครับแล้วก็ยกออกมาได้เลย นะครับผม โอเค โอเค ฝั่งนี้ออกไปได้ละสองชิ้นต่อไปก็จะเป็นพาเนลปุ่มกดตรงนี้นะครับผมก็ก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับสองตัวสามตัวนะครับสามตัวนี้เราก็แกะออกนะครับ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆถ้าดูตามวิดีโอตรงนี้แล้วก็สามารถทำเองได้เลยนะครับเพื่อนๆก็แกะง่ายๆนะครับไม่ยาก โอเคพอแกะออกเสร็จแล้วนะครับตัวนี้มันสามารถยกออกได้เห็นไหมครับเพื่อนๆ ออกได้ง่ายๆเลยก็จะมีตำแหน่งของสายแพรนะครับเวลาเราดึงสายแพรนี่จับ จับขั้วๆนะครับจับขั้วมันเพราะว่าเขาจะมีตัวกัน ตัวกันปลายสายแพรอยู่เราจับตรงนี้นะครับแล้วดึงออกมาแต่ถ้าเราเพื่อนๆจับตรงปลายนี้เราดึงนะครับมีโอกาสที่ตัวขั้วตัวนี้มันจะหลุดได้นะครับหรือว่ามันจะฉีกขาดได้เนาะ เบาๆนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วภายในปุ่มกดนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวยึด สแกนเนอร์ แต่ว่าผมแนะนำให้เอา cover ด้านข้างอีกอีกฝั่งหนึ่งออกก่อนโดยการถอดน็อตสองตัวตรงนี้นะครับ ตัวเนาะ โอเคแต่ว่าด้านขวาเนี่ยด้านขวาเนี่ยเขาจะมีน็อตอยู่ด้านหน้าอีกสองตัว นะครับด้านหน้าอีกสองตัวเราก็แกะ น็อตออกนะครับ โอเค หลังจากถอดได้แล้วนะครับตัวด้านหลังนะครับแล้วก็เปิดตัวนี้ออกเอามือดันนะครับดันออกมา ฝั่งนี้ก็ดันนะครับผมแล้วมันจะมีล็อกอยู่ด้านล่างนะครับแค่ยกนิดเดียว นะครับ ก็สามารถเอาออกได้แล้วนะครับผมนี่นะครับ แต่ว่า เครื่องนี้เขาติดแท้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดออกก่อน ตัดสายชุดแท้งออกก่อน ดูก่อนเนาะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องของการรื้อตัวนี้นะครับถอดตัวนี้ออก ทีนี้เราถอดฝาข้างออกแล้ว cover ด้านข้างออกแล้วเนี่ยเราเปิดฝาสแกนเนอร์ค้างไว้จะสังเกตเห็นตัวน็อตอยู่ข้างบนเนี้ยอีกตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ทำการถอดออกแบบนี้นะครับโอเคหลังจากนั้น ทุกตัวมันจะหลุดแล้วนะครับทุกตัวมันจะหลุดแล้ว นะครับมันจะเหลือน็อตอีกสองตัวนะครับฝั่งนี้ทุกตัวหลุดละมันจะเหลือน็อตอีกสองตัวที่สามารถจะสามารถยกชุดสแกนเนอร์ออกได้ก็คือด้านหน้าตรงนี้ นะครับเพื่อนๆด้านหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ข้างในตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ถอดน็อตออกนะครับ โอเคโอเคออกหมดละนะครับผมที่เหลือก็ถอดสายแพรนะครับเส้นที่หนึ่ง นะครับสายไฟนะครับ สายไฟตรงนี้นะครับ ให้มันหลุดเส้นที่สองนะครับ ดึงตัวนี้ออกสายแพรมีสองเส้นนะครับหนึ่งข้างบนแล้วก็สองข้างล่าง นะครับที่เหลือแล้วก็ไม่มีอะไรละอันนี้คือหลุดละ นะครับที่เหลือแล้วก็แค่ยกออก ปุ๊บ นี่อันนี้คือชุดสแกนเนอร์ของเขา เรียบร้อยละออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน เห็นไหมครับง่ายไหมครับตัวนี้ไม่ยากนะครับผม โอเคต่อไปเราจะเห็น ด้านในนะครับเราจะเห็นด้านในของตัวปรินเตอร์ละทีนี้เวลาเราถอดรื้อเนี่ยมันแล้วแต่ว่าแล้วแต่เคสว่าเราต้องการที่จะรื้อเอาจุดไหนนะครับ ว่าเราจะเอาออกแบบไหนนะครับลูกค้าบางคนหรือว่าบางร้านนะครับเวลาเราซ่อมนะครับเนาะอาจจะซ่อมชุดปั๊มหมึกนะครับอาจจะซ่อมเฉพาะเมนบอร์ดนะครับผมชุด feed กระดาษโหลดกระดาษหรือว่าซ่อมเฉพาะชุด carriage นะครับตัวหัวพิมพ์แล้วก็แกะตามจุดนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการ ถอดประกอบเอาทุกชิ้นออกมานะครับเอาทุกชิ้นออกมาโดยที่จะไม่ได้เรียงว่าเราจะซ่อมจุดไหนนะครับอย่างเช่นเราจะซ่อมชุดปั๊มหมึกเนี่ยเราจะยกออกตัวไหนก่อนนะครับ carriage เราจะยกออกตัวไหนก่อนแต่วันนี้เราเราจะมารื้อออกทั้งเครื่องนะครับว่าเราจะเอา แต่ละตัวออกมานะครับถอดชิ้นไหนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการถอดด้านล่างออกทั้งหมดนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมคลิปวิดีโอหน้าว่าผมจะถอดรื้อทั้งหมดออกจากชิ้นไหนก่อนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ใน part สองนะครับผมโอเคสวัสดีครับ